หาแกะดำอีกตัวหนึ่งถึงจะคาบเตียงให้เพื่อนเองได้
เชิญ
ดูช่วยกันหาแกะดำหน่อย เจอแต่แกะขาว ไอ้หงิดกินกุ้งมังกร ลามะ
อันนี้ก็ปิดสตรีมเปิดใหม่แล้วนะ
เกลือ ไม่เห็นมี
เชิญ ถ้าไงก็เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขียนโพสต์ฮะ โอเคคัดลอก โอเค เฟซบุ๊ก
ตูข้าเจอถ้ำที่ลึกลงไปว่ะอีกแล้ว
อันนี้ เดี๋ยวขอติดตั้ง Messenger แป๊บนึง ติดตั้งโอเคดาวน์โหลด รอแป๊บนึง เดี๋ยวส่งลิงก์ไปฮะ เดี๋ยวส่งลิงก์เชิญไปให้ไม่รู้นะว่าได้เปล่า จอย ระหว่างนี้เจ้าอ้อแล้วก็ลองไปพิมพ์ว่าวิธีเชิญ เพื่อนใน Minecraft เวลาสตรีมดูดิ ลองดู
ละ ตูแกครบแล้วแกครบแล้ว
โอเคเองสร้างเตียงเลยแล้ววันนี้เองก็สร้างบ้านเราไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเริ่มมาสเต็ปแป๊บนึง
เออ ข้าขอหาทางกลับบ้าน ขอบอกข้าวิ่งทั่วภูเขาอ่ะกว่าจะหาแกะเจอต้องลงมาด้านล่างอีก
เราว่าหาพื้นที่กว้างๆเหอะ แบบโล่งๆอะ
บนภูเขาปะล่ะ
ตรงนั้นมัน ฮะ
บนภูเขาโล่งดีโล่งมากอ่ะ
อ๋อแบบหาพื้นที่กว้างๆแบบที่เราเคยสร้างกันอะ
งั้นเราก็เดินทางไปเรื่อยๆไปล่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มมาสเต็ปแป๊บนึง
ถ้าไม่ได้ก็ดูกันแล้วกันนะ ตอนนี้ข้ามีอีกอย่างเดียวที่ข้าต้องทำ รู้ป่ะคืออะไร
ฮะ
รู้ป่ะคืออะไรอีกอย่างเดียวที่ข้าต้องทำ
อืม
หาทางกลับบ้าน ขอดำน้ำก่อน
กดลิงก์ที่เชิญไปเข้าไม่ได้เหรอ
หายใจหายใจ จืดชน ยังไม่ทันลุกดี นี่ไงสตีฟไรท์เดอะเกมแปลว่าอะไรวะ ตูไม่ได้มาแป๊บเดียวไก่เต็มบ้านเราเลย
เออ
พอกูต้องการแกะเสือกไม่มีพอกูไม่ต้องการเสือกมี
โอเคกำลังติดตั้ง
โอเคมาแล้ว เข้าบ้าน
เดี๋ยวลองเชิญลิงก์ไปนะว่าได้ไหม
โอ้โหไม่ไม่พอ โคตรชอบเลย
ก็ทักนี่ไง โอเคนี่ไง
เด็กเข้ามาละ
อ่ะเชิญลิงก์ไปแล้วไม่รู้นะว่าได้ไหม
ต้มเตียงด้วย
กี่อัน
มาดูดิ
เราสร้างบ้านเสร็จยัง
โทษ ดีแล้ว
อ่ะเราเข้าดูซิว่าได้ไหม เชิญลิงก์ไปให้แล้ว
ดูเตียงที่ข้าวาง
เนี่ยเราอยู่เนี่ย
ดูเตียงที่ข้าวางดิ
สร้างดีๆดิ
โอเค
เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยเองอยู่ข้างใน
ใคร
เราอยู่บนภูเขาอ่ะ
ข้าก็อยู่ใน นี่ไง
ได้อะไร
ก็ในถ้ำ
เองสร้างในถ้ำเหรอ
<laughs> เอาวางไว้ก่อนเป็นชั่วคราว
อืม อืม
เดี๋ยวข้าก็ออกไปสร้างบ้าน
อืมอืมอืม
ตู ข้าว่าหาพื้นที่ดีๆกันได้ก่อนเถอะ
อืม อืมอืม ข้างหน้าตามภูเขามาเนี่ยเราเจอที่พื้นที่วางเนี่ย
จริงดิ
อืม
เดี๋ยวข้าย้ายของไป
อืมอืมเนี่ยตามมา
เดี๋ยวกูยังไม่ทันย้ายของเลย ที่นี่ มาที่นี่ก็คิดถึงพ่อจะคิดถึงลูก ขุดกันใช้มือ
อ๋อเหรอ
ข้าไม่ได้อะ
เออ มันต้องส่งมันต้องเชิญไงนะ ใจ YouTube
มันต้องโหลดไอ้นี่มาก่อนแอปที่เอง stream อยู่เนี่ยข้าเคยแล้ว
อ๋ออืม อืม ถ้าไงโหลดแอป Steam มาก่อนก็ได้แล้วก็สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเชิญลิงก์ไปน่าจะได้
น่าจะ
อือฮึ แต่ตอนเนี้ย ขุดอะไรอ้อให้หมดก่อน
ขุดอะไร
บ้านเนี่ย
ช่างมันเราข้าหลังจากที่เองไปข้าฟาร์มไม้มา
กดเชิญเพื่อน เราพี่ผู้หลายคน
ดู ไม้ที่ข้าฟาร์มได้ ดูไม้ที่ข้าฟาร์มได้ดิ
อืม
ไปดูเลย งั้นก็ไปก่อน
เชิญเพื่อนโอเค ได้ไหม ได้ปะ
ออกไม่ได้มันมีกำแพงว่างหน ว่าขนาด
อ๋อ
อิลูมินาติไอ้สัส
เดี๋ยวนะแป๊บนึง